จ้ะ
อันนี้ก็คือกำลัง
ทำขายึดมอเตอร์อยู่ครับ
ทำขายึดมอเตอร์ฮับนะครับ ชุดฝึก EV conversion นะครับ อันนี้นะครับ งานวัดละเอียดครับ ละเอียด อันนี้ก็ทำการ ปอกนะครับ สายไฟเพื่อทำการย้ำหางปลาในกล่อง control ของชุดมอเตอร์ไซค์ EV conversion นะครับ
นี่ครับเป็นมอเตอร์ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นี่ทดสอบอยู่ครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้ นี่ กำลังลองแรงบิดอยู่ เป็นไงแรงไหม